สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูนุ่นนะคะ วันนี้คุณครูนุ่นมีกิจกรรมสร้างสรรค์ของหน่วยสื่อสารทันใจ มาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของคุณครูนุ่นนะคะ มีชื่อว่า โทรศัพท์จากแก้วกระดาษค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆหยิบชุด แก้วกระดาษแบบนี้นะคะ ขึ้นมาได้เลยค่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปรับชมคำชี้แจง วัสดุอุปกรณ์ และวิธีการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ โทรศัพท์จากแก้วกระดาษกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำโทรศัพท์จากแก้วกระดาษกันนะคะ หนึ่ง แก้วกระดาษสองใบ สอง ไหมพรม สาม หลอด สี่ ไม้เสียบลูกชิ้น หรืออาจจะเป็นไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ และสุดท้าย ห้า สีเทียนค่ะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำโทรศัพท์จากแก้วกระดาษกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะนำสีเทียนนะคะ มาวาดตกแต่งรอบๆแก้วกระดาษของเด็กๆตามจินตนาการได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีตกแต่งแก้วกระดาษของเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะนำไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มาเจาะรูด้านล่างของแก้วกระดาษ ตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะนำไหมพรมนะคะ มาร้อยที่รูที่เด็กๆเจาะไว้ทางนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนำไหมพรมร้อยเข้าไปที่หลอดแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กร้อยเสร็จแล้วให้เด็กๆมัดไหมพรมและหลอดเข้าด้วยกันนะคะ เด็กๆมัดให้แน่นเลยนะ เมื่อเด็กๆมัดเสร็จแล้วให้เด็กๆดึง ให้หลอดนะคะอยู่ที่ก้นแก้วแบบนี้นะคะ เด็กๆทำแบบนี้ทั้งสองใบเลยได้เลยนะคะ และนี่ก็คือโทรศัพท์จากแก้วกระดาษนะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถนำไปพูดคุยสื่อสารกับเพื่อนๆหรือพ่อแม่ผู้ปกครองได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ที่คุณครูนุ่นได้นำมาให้เด็กๆ ได้ทำกันในวันนี้นะคะ สนุกกันไหมคะ และเด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพหรือถ่ายคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย